สวัสดีค่ะ แนวทางเลขฮานอยประจำวันที่ 15 สิงหาคม 2568 วินวันนี้นะคะ 01236 01 02 03 06 12 13 16 23 26 และ 36 นะคะ เด่นพิเศษ 0136 ปกติ VIP 0236 0 2 แต้ม 3 2 แต้ม 6 2 แต้ม 03 06 36 เม็ดเดียว ดิฉันจะจับให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าวิน 5 ตัวนะคะ วันนี้จะจับ 3 ตัวให้ในวินนะคะ 012 013 016 023 026 036 123 126 136 และ 236 เบิ้ลหาม 011 022 033 066 122 133 166 233 266 366 ต้องกลับด้วยนะคะ เพราะดิฉันจับเรียงจากเลขจากน้อยไปหามากนะคะ ท่านผู้ชมก็ต้องกลับเองด้วยนะคะ อย่างเมื่อวานดิฉันจับ 066 เขาก็มา 600 นะคะ วันนี้ดิฉันก็อยู่นอกสถานที่ จึงกระดาษก็อาจจะยับหน่อยต้องขออภัยนะคะ อย่าลืมกลับตัวเลขด้วยนะคะ ในชุด 3 ตัว ถ้าวิน 5 ตัว ก็ต้องระวังด้วยนะคะ วันนี้เนื่องจากเลขน้อยนะคะ ถ้าเลขน้อยโอกาสก็จะต่ำนะคะ 0 03 06 36ให้12ด้วย12ตัวหนึ่ง ให้12ด้วยตัวหนึ่งนะคะ แต่ก็ถ้าใช้ทั้งหมดก็จะไม่เยอะนะคะ อย่าลืมเบิ้ลหาม อย่าลืมเบิ้ลในแถวนะคะ การเบิ้ลในแถวนะคะ ก็พิเศษก็กันที่ 00113366 ส่วน ปกติ VIP ก็กันที่ 00223366 นะคะ เพราะว่า ฮานอยเขาชอบมาเบิ้ลหามนะคะ เขาชอบมาเบิ้ลหาม ก็กันถ้าไม่อยากใช้เยอะ ก็กันในแถวเลยนะคะ แต่ถ้าจะกันเบิ้ลทั้งหมด จาก 00 ถึง 99 ก็ไม่ถือว่าเยอะนะคะ เพราะว่า วันนี้เรามีแค่ 10 ชุดนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ วันนี้เรามีแค่ 10 ชุด ถ้าท่านผู้ชมอยากกัน เบิ้ลทั้งหมดก็ไม่น่าจะเยอะนะคะแต่ถ้าอยากใช้น้อยก็กันในแถวแค่4ตัว นะคะ
สวัสดีค่ะขอเชิญคุณสะอาดติดต่อที่แผนก
ก็ วันนี้ก็ขอให้โชคดี
ขอเชิญคุณสะอาดติดต่อที่แผนกโปรดิวค่ะ
ท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีค่ะ